สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ไร่เรือนตะวันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาชมอัปเดต เงาะนะครับ ตอนนี้ออกดอก เริ่มจะเต็มที่แล้วนะครับ หลังจากที่ปล่อยกระทบแล้งแล้วก็ครั้งที่แล้วนะครับ อัปเดตว่า แทงตาดอกออกมานะครับ แล้วก็ให้น้ำเพื่อที่จะขยายตาดอกยืดช่อดอกออกไปนะครับ วันนี้พามาอัปเดตนะครับ หลังผ่านไปอาทิตย์ถึง2อาทิตย์นะครับ ตอนนี้นะครับสังเกตข้างบนครับ มองขึ้นไปข้างบนนะครับ ช่อดอกออกมาเพียบเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะพามาดูใกล้ๆนะครับ นะครับ นี่นะครับช่อดอกนะครับ เต็มเลยนะครับ ออกทุกช่อนะครับนะ ยืดนะครับ รู้สึกว่าจะออกเยอะด้วยนะครับ ต้องดูว่าจะติด ลูกเยอะไหมนะครับ ที่เป็นดอกเยอะขนาดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทุกกิ่งนะครับ ทุกช่อนะครับ ออกดอกหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ มองเข้าไปเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากอัปเดตนะครับที่ว่าให้น้ำกระทบแล้งแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อย ให้เขาออกสังเกตว่าออกตาดอกนะครับ ถ้าออกตาดอกเสร็จปุ๊บให้น้ำพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะเร่งนะครับ ดูยอดนี้นะครับ เร่งตาดอกนะครับ เพื่อที่ให้ช่อดอกเขาขยายขึ้นเห็นไหมครับ ขยายยาวขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะติดลูกดกมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับ ติดทุกช่อนะครับเห็นไหมครับ มองขึ้นไปทุกช่อนะครับ นี่ขนาดต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวนะครับ มองเข้าไปข้างในนะครับ มองเข้าไปข้างในนะครับ จะเป็น ช่อดอกหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่า ติด ดอก เยอะพอสมควรและก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ นี่ก็ วันนี้ก็ให้น้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะขยายตาดอกอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืดตาดอกรักษานะครับไม่ให้ดอกร่วงนะเพราะอากาศ บนเขาค่อนข้างที่จะร้อนมากนะครับ ตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้แล้วก็แล้งจัดมากก็ให้น้ำนะครับ เพื่อที่จะ รักษาดอกนะครับ เพื่อที่ไม่ให้เขาร่วงนะครับ แต่อย่าให้เยอะเกินไปนะครับ ถ้าเยอะเกินไปนะครับ ก็จะไม่ดีอีกนะครับ ก็จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ถ้าเกิดให้น้ำเยอะไปนะครับเขาจะมีตาใบนะครับ ใบแทรกออกมาตามนะครับ แล้วก็เป็นใบออกมา แล้วก็ทิ้งดอกนะครับ นั่นคือให้น้ำเยอะเกินไปนะครับ ตอนนี้ถือว่ายังพอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้นะครับ ไม่มีตา ที่เป็นตายอดออกมานะครับ เป็นตาใบออกมานะครับ ก็ยังเป็น ยังมองเป็นที่เป็นตาดอกอยู่นะครับ ก็ ออกมาเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนการให้ปุ๋ยนะครับ ผมก็ถ้ามองไปนะครับโคนต้นก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับที่ให้ไว้นะครับ ให้ไว้แล้วก็ ให้สปริงเกอร์ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมให้ 1 ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่รักษาอุณหภูมิไว้ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับพามาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้เคยให้ดูแล้วนะครับ ก็ ดอกเริ่มบานนะครับ ต้นนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็เริ่มจะ น่าจะดอกน่าจะเริ่มบานนะครับ นี่นะครับ ก็ติดเยอะเหมือนกันนะครับ นะครับ พาไปชมนะครับนะครับ วันนี้ก็เห็นไหมครับ บางยอดนะครับ ก็ติดลูกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ติดลูกแล้วนะครับ ก็มีบางลูกที่ติดนะครับ มองขึ้นไปก็จะเห็นลูกนะครับ ลูกเล็กนะครับ ศัตรูตัวต่อไปนะครับ ที่เราต้องดูแลคือราแป้ง ราดำแล้วก็เพลี้ยนะครับแมลงหวี่ขาวนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้กำมะถันนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เริ่มติดลูกแล้วนะครับนี่เห็นนะครับ เริ่มติดลูกแล้วนะครับ นะครับ มองขึ้นไปนะครับ ก็ดกพอสมควรนะครับ มีทั้งสวนนะครับเนี่ยครับ มองเข้าไปข้างในนะครับ เป็นเงาะหมดเลยนะครับ ก็พาถ่ายดูช่อรอบๆนะครับ ว่าผลผลิตไม่รู้ว่าจะได้เยอะขนาดไหนก็ต้องรอชมนะครับ ว่าปีนี้มันแล้งมากนะครับ ถ้าเกิดน้ำเขื่อนแห้ง ก็ไม่รู้จะน้ำที่ไหนนะครับ ต้องรอฝนอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ยังปั๊มน้ำแล้วยังให้ได้อยู่นะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ เงาะที่จังหวัดชัยภูมินะครับ นะครับ ว่าขยายเพื่อยืดตาดอกนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตนะครับนะให้น้ำประมาณอาทิตย์ของผม 2-3 วันนะครับ ให้ไปครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวจะพามาอัปเดตตอนติดลูกเล็กๆแล้วนะครับ หรือการป้องกันราแป้งชื่อราดำนะครับ แล้วก็ เพลี้ยนะครับ จะทำยังไงนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะพ่นกำมะถันนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ